ไม่ต้องเอาละกุญแจขึ้นสวรรค์เอากุญแจห้อง
เอากุญแจห้องปีเตอร์ไป
อ่าโอเค
ปีเตอร์นี่ก็ใช่เล่นนะ
<chuckles>
<laughs> เอามาครับมาครับอยู่ในเกมอยู่ในเกม
หลังจากที่หลุดไปสวรรค์
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวเราไปหาเปิดประตูไปครับผม เอาพี่เกิดกับโก้นี้
ใช่พี่ พี่อ้ำ สวยพี่
สวัสดีคุณ ทรงกรดน้อย หลุเหลานะผมแมนบอ
ทรงกระเดียว
ทรงกรดบอครับ ทรงกรดบอครับ
ทรงกรด
ทรงกรดน้อย
เฮ้ยมันมาว่ะ
ตัวตลก
ตัวตลกอะพี่
ใช่ใช่
มีรูนมีรูนมีรูน
มันตรงตรงไปหาพี่พี่เดียว
อยู่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ปั่นแป๊บ
รอตีน
วนอยู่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 จุกโหดจุกโหดช่วงเนี้ยบอกไว้ก่อน
เอ อ จุกโหด
โหดสัตว์โหดสัตว์
หนึ่งเครื่องไปพี่ หนึ่งเครื่องไป
หนึ่งเครื่องมาหนึ่งเครื่องมา
จัดไปครับ
หนึ่งเครื่องมา หนึ่งเครื่องมาเอาหลุดครับหลุดครับ
เอ้
หลงหรือเปล่าไม่เห็นครับยังอยู่ยังอยู่
ยหลุด ไหนพี่ คล้ายๆว่าจะมาทางนี้เลย
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
สวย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  สวยครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่นี่เป็นอะไรยังโอมเนาะ
ยังอยู่ ยังอยู่ยังยังไม่อยู่แล้วล้มแล้ว <laughs> เสร็จไหมเครื่องนึงเสร็จไหมนี้
ยัง ยังไม่อยู่แล้ว เสร็จน่าจะเสร็จพี่เสร็จตอนพี่โดนแขวนพอดี น่าจะห้องวีป่ะนั่นตรงนั้นน่ะ
อย่าอย่าทำฉันเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
อย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลย
เสร็จเสร็จต้องเสร็จแล้วต้องเสร็จแล้ว
ต้องเสร็จแล้ว
ชงยาชงยา เรียบร้อยหนึ่งจึก
แจ๋วแจ๋ว
เอ้ยโทเทมไฟด้วยมึง
เป็นไงร้องไปดิร้องไปดิร้องไปดิ
มันตรงไปมันตรงไปมันแค้นมากแค้นมากผมช่วยผมช่วยผมช่วย
มาจ้ะมาจ้ะ
กลับ
มาจ้ะ
กลับหรือเจอใครไม่รู้
เจอเพื่อนเจอเพื่อนปะ
เจอเพื่อนจ้ะ
ฮิวฮิวพี่ ท่านมาท่านมาพี่ออกใช้ไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปฮิวไม่ได้วะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดอีหยังกันนี่ <laughs>
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนกรีดกรีดแตก
เพื่อนโดนเราดีใจ เพื่อนจากไปเราปั่นไฟจ้า หอยะ
<chuckles> โอ้โอ้ค้างอะไรเนี่ย
แอนต่ำกันอยู่ เปิดกล้องกันนะมีอย่างนี้
พี่ผมขอเปิดได้ปะผมทำ quest พี่
อ๋อปิดแรงเด้อปัง
ผมรับผิดชอบเอง พี่ปั่นเครื่องรอผมเลย
ได้เลย
เพื่อนมาจริงด้วยอ้าวสวัสดีครับ
ได้ เล่นไปครับเล่นไปครับ
เจอกูเฉย เจอกูเฉย เฮ้ย
หัวใจเต้นแรง
อะไรวะน่ะ หายหายหายหลุดหลุดหลุด หลงควันตัวเองหลงควันตัวเอง
หมอกจางๆและควัน <laughs> เอาเอาเอา
เอ้ยโอ้โหโดนเฉยแม่งเอ้ย
เอา
นึกว่าจะไม่เห็นซะแล้ว
จ้าเอ๋อยู่ดีก็จ้าเอ๋
สั้นเกินมาตรงเนี้ย
สั้นไปสั้นไปตรงนั้นสั้นไป
ใครอยู่ตรงนี้วะครับ
ลากสายได้
จะเสร็จแล้ว
ลากสายได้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 ลากเลยลากเลย
ลงกระเทพด้วย เสร็จพี่เสร็จ เสร็จก็เฮียแล้วโอ้ยมันกระเทพมันกระเทพ ตายฮัททำไมวะเนี่ย
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
พี่พี่กลับไปซ้ำได้ป่ะพี่อ้ำมันอยู่ไหนแล้วไม่รู้ว่ะมันชงยาชงยา
มันช่วยปั่นอยู่เนี่ย
มันหาผมพี่อ้ำมันหาผม ไม่เคยได้ฮาร์ดก็ไม่มี หูฟังดีหรือเปล่า
สวย
เฮ้ยไปเครื่องเสร็จนู่นไปเครื่องเสร็จนู่น เออหาใหญ่เลยหาใหญ่เลย ไปเครื่องเสร็จมึงมาหากูทำไมเนี่ย
หาเขา
สวยพี่ไปเอาไปพี่เอาไป สวยครับโอ้ฉีก
โอ้ยโดนทีโดนทีโดนที เอาลากมาเจอโก้อีก
ชมรมโดนที ชมรมโดนที ไม่เอาผมมาพี่
อยู่กับคอยอยู่กับคอย
อะไรพี่ไม่เป็นไรทำดีครับ
อยู่กับคอยล้มแล้วล้มแล้วอีบอยแม่กู อุ้ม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 
สวยครับโอ้ไม่ได้เอาไฟฉายไว้ป่ะเมื่อกี้ไม่งั้นหลุดแล้วพี่เชื่อผมเลย
เอาเมื่อกี้เห็นเห็นเห็นพี่อ้ำถอนฮุกนี้ไม่ใช่เหรอ
มันมันเกิดพี่มันเกิดแม่งเลย
อ๋อ ทรงยาทรงซา
มันกลับมากระทืบเครื่อง
มีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วยนี้
มันกลับนะมันกลับนะ
กลับนะแต่เพื่อนไม่ได้ยินนะ เพื่อนอีกคนนึงนะ เอาฟันกูอีกโอ้ย
เอาฟันซ้ำเฉย
แม่งใจคอมึงเฮ็ดด้วยอย่างวะ
มันมาว่ะเฮ้ยเอ้ย
เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนโอ้เพื่อนจะโดดแรงดิ
โอ้โซน
กูเอง
พี่เข้าได้ป่ะพี่อ้ำ
เออกูก็กูก็กู
พี่อยู่ไหนวะ
เฝ้าว่ะเฝ้าว่ะเฝ้าว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทรดให้เทรด
ต้อง ต้องเข้า
โซนว่ะ
ให้ไม่มี borrow นะไม่มี borrow นะ
อ่ะผมมี Borrowed Time แต่ผมเจ็บ
โซนว่ะโซนว่ะโซนว่ะ
ผมมี Borrowed Time แต่ผมเจ็บ
โซนว่ะโซนว่ะ
พี่ฮิวป่ะน่ะฮิวป่ะน่ะครึ่งหลอด
โซนว่ะโซนว่ะโซนว่ะ โซนว่ะพี่น้องเขาโซนน่ะพี่น้อง โอ้ยไล่พี่อ้ำไล่พี่อ้ำ ฟันผมแน่นอนอู้ไปแล้วฉีกแล้ว
เดี๋ยวเอาเอาไฟฉายแป๊บ ไฟฉายอยู่ไหนวะ
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
โอเคโอเคฮิวแล้ว
ไปฮิวได้อยู่กับเพื่อนแล้วไปฮิวไปฮิว
ล้มแล
สวยสวยสวย้
วอยู่ได้ไม่นาน
ช่วยได้อยู่ตอนนี้ช่วยได้อยู่มี Borrowed Time แล้ว
สวัสดีคุณดูห้าท่านครับผมรักนะทุกคน
รักนะเว้ย มันมันไปนะมันไปนะโอ้โหไม่ไปว่ะ
ไปเขาหลอกเขาหลอก
เรามี Borrowed Time เพื่อน มันมาแล้วฮัลโหล
พี่ปั่นไฟนะพี่ปั่นไฟนะพี่แตกนะพี่ปั่นไฟนะ
ไม่ต้องปั่นรอประตูรอประตูไม่ต้องปั่นรอประตู รอ
ได้
อยู่ผมอยู่ผม
เลย มันไม่มาหาพี่แน่นอนพี่ไกลจัดเลยไกลตรงที่กู้ยกอ่ะ
อยู่ผมอยู่กับผม
ได้การได้การ
ประตูประตูอยู่กับผมอ่ะเทคโนวันให้ด้วยสาม สอง หนึ่ง
เออ
ศูนย์
ปลารัดมีปลาดักมีปลาดักหน้า
ลบหนึ่ง
ปลาดักหน้าด้วย เอ
นี่ไง ทำได้ดี
อโนวันบ้า โนวันบ้าเฝ้าด้วยแหละตัวนี้บอกเลย
โอ้โน อย่างนี้ไม่ดีไม่ดี
รอดสามได้นะรอดสามได้นะช่วยยากอ่ะ
เออ
เพื่อนจะช่วยวะเห็นเพื่อนวิ่งไปพี่เก้าเก้าก่อนแล้วกัน พี่
ผมอยู่ตรงโก้เลยครับประตูหลังโก้เลยครับ
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
สงสัยสงสัยต้องออกออกประตูฝั่งนู้นกันหมดแน่เลยฮะ
มีโทเทมตรงนี้ไปป่ะเดี๋ยวพี่ดูโทเทมก่อน
เพื่อนแกะอะไรอยู่เพื่อนแกะอะไรอยู่
เฮ้ยเพื่อนแก่ป่ะน่ะเพื่อนแก่เพื่อนแก่เพื่อนแก่เออโอ้โหเพื่อน
เอ อแต่กูไม่มี borrow ไงกูยกแล้วกันมาไม่มี
เลยอะ
borrow นะ
น่ารักสุด
เพื่อนเจ็บอยู่ด้วย มันปลามันปลาปลาไปไหนไม่รู้
พี่พี่เอง
เออโอ้โหมันฟันเล่นรอมันฟันเล่นอีกทีได้ป่ะ อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง เอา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 ไม่ทันอีกทีนึงอีกทีนึง มาแล้ว เออ ไปครับ
พับไม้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 พับเลย
ไป ไป
พับดิประตูยังไม่เปิดต้องไปบานนู้น
ไปไปไป
กำลังวิ่งนี้กำลังวิ่งนี้อยู่กับผมนี่ กูล้มกูล้มกูล้มหรือเปล่ากูไม่ล้ม
พี่เดี๋ยวไม่นะ พี่เดี๋ยวไม่ล้ม
กูไปกูไปกูวิ่ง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 
มาเร็วมาเร็ว
ไปเปิดไม่มีตายากไม่มีตายากไม่มีตายากไม่รู้จังหวะเนี้ยใครใครใครแหละ
กูวิ่ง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  กูวิ่ง
เปิดดิเพื่อนเปิดดิ
เปิดเพื่อน
กูวิ่ง
เออไม่มีตายาก
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีตายากไม่มีตายากไม่มีตายาก
เร็ว
ไม่มีตายากไม่มีไม่มีไม่มี
ไป ไปยากไป ไป
ไม่มีตายากไม่มีตายากฮัลโหลไม่มีไม่มี
แม่งเพลงออก
ฮัลโหลฮัลโหลเอาเสียฮัลโหล
เฮียกระเพกออกหมดเลย
ก็เวกันทุกคนนะโหล
แม่งเอ้ย
แม่งเล่นตะกูเยี่ยวเล่นเลยฮัลโหล วิ่งกันจีนวิ่งกันตีนแตกเลยฮัลโหล
โอ้โหแรงเก้าเขา มีโนวันว่ะ
ต้องขอบ